สวัสดีค่ะ เก็บจากสวนวันนี้เราจะมาทำอะไรดี วันนี้เราจะมาทำอาหารนะคะ ผัดชาปลาช่อนกัน อย่างแรกเลยเราต้องไปเก็บวัสดุอุปกรณ์ในสวนของเรามาก่อนนะคะ อันนี้พริกไทยค่ะ พริกไทยอ่อน กำลังอ่อนๆออกใหม่ๆนะคะ แล้วก็มาเก็บใบมะกรูดสักสองสามใบ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวเราก็ยังทำทานได้ตลอดเลยค่ะ คงจะได้อีกนานพอประมาณทีเดียว เราไม่มีพริกหยวกนะคะ แต่เราใช้พริกขี้หนูสวนแทน แล้วก็เรามีพริกชี้ฟ้าอยู่ต้น เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันเรามาขุดขาอ่อนนะคะ เราอยากได้ขาอ่อนสักสองต้น อันนี้พริกชี้ฟ้า แล้วก็มาขุดกระชาย สักหนึ่งกำมือ เราใช้ประมาณนี้ก็พอค่ะ แล้วก็มามะเขือพวงอีกสักสองพวงนะคะ แล้วก็ใบโหระพา แล้วเอาแต่ยอด สักหนึ่งกำมือ เสร็จแล้ว อันนี้อุปกรณ์ที่เราได้ เราเตรียมมาแล้วนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ปอกข่า อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็พริกไทย ถ้าเม็ดเขายาวก็ตัดครึ่งก็ได้ หรือใครจะเอาออกมาเป็นเม็ดก็ได้นะคะแล้วก็จะมีปลาช่อนอยู่สักห้าหกชิ้นนะคะ อันไหนที่เป็นใบใหญ่ๆ เราก็หั่นไปชิ้นเล็กๆ ใบมะกรูดเราก็ฉีกเป็นแผ่นเล็กๆ ถั่วฝักยาวเราก็หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆ ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็พริกเราก็หั่นเฉียง ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ กระชายแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่ากระชายจะ เวลาทำอาหารแล้วจะสุกช้า ก็หั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆนิดหนึ่ง เตรียมพริกกันเลยค่ะ ก็จะเป็น กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนู จริงๆเขาก็จะใช้พริกชี้ฟ้านะคะ แต่ว่าเรามีพริกขี้หนูเราก็ใช้พริกขี้หนู ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ผัดให้หอม ใส่กระชายก่อนนะคะ ขอใส่กระชายก่อน เพราะว่าเขาจะสุกช้านะคะ ใส่กระชายแล้วก็ ใส่มะเขือพวง ช้า ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มีน้ำขลุกขลิก จะสุกแล้วเราก็ใส่ปลา เพราะว่าที่ใส่ปลาทีหลัง เพราะว่าปลาจะสุกง่าย สุกเร็วนะคะ เราก็เลย ผัดกระชายกับมะเขือพวงให้สุกก่อนแล้วถึงจะใส่ปลา ต่อไปก็ใส่ถั่วฝักยาว ใส่อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ยกเว้นโหระพาที่เราจะเอาไว้ใส่ทีหลัง ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราใช้ ทานกับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เปลี่ยนจากข้าวมาเป็นเส้นบะหมี่สำเร็จรูป ก็อร่อยดีเหมือนกัน เปลี่ยนรสชาติใหม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ